คั่วหอยเชอรี่จ้ะ ใส่พริกแกงไตนะจ๊ะคั่วใส่พริกแกงไตจ้ะ ที่ ข้าวสวยจ้ะ นี่แค่นี้แหละจ้ายายอ๋อรับประทานอาหารก่อนจ้ะบ๊ายบายเจอกันยายอ๋อมักมวนไม่ผิดนะ แล้วก็ ต้มไก่หม้อเก่าจ้าใส่ยอดมะขามอ่อนจ้ะ ต้มไก่จ้ะต้มไก่แบบนี้ทุกมื้อพอคั่วหอยเชอรี่จ้ะ ใส่พริกแกงไตนะจ๊ะคั่วใส่พริกแกงไตจ้ะ บ่เผ็ดปานใดเลยบัดนี้ เผ็ดกำลังพอดี เพราะว่าสุดเที่ยวเฮ็ดเสิร์ฟเที่ยวที่แล้วเราเฮ็ดเผ็ด พริกแกงไตเอามาแต่ไตนะจ้า กินข้าวกับยายอ่อยจ้า แกงขั่วหอยเชอรี่กับต้มไก่เนาะจ้า คลิปกินข้าวกัน กินข้าวอีกแล้วจากเพื่อนเพื่อน วันนี้ยายอ่อยจะมีเมนูมานำเสนอ แกง แล้วก็ กินแล้วเราบรอแล้วจ้ะเราบอกว่า จะรีวิวก็รีวิวไป จ้ะ เราก็จะกินแล้วแล้วว่า แกงคั่วหอยโขงหอยเชอรี่เนาะจ้ะเพื่อน วันนี้มีอาหารสองอย่างจ้ะอาหารของยายอ๋อมีสองอย่าง แล้วก็ ต้มไก่หม้อเก่าจ้าใส่ยอดมะขามอ่อนจ้ะ ต้มไก่จ้ะต้มไก่แบบนี้ทุกมื้อเพราะว่า แกงคั่วหอยโขงหอยเชอรี่เนาะจ้ะเพื่อน วันนี้มีอาหารสองอย่างจ้ะอาหารของยายอ๋อมีสองอย่าง แล้วก็ ต้มไก่หม้อเก่าจ้าใส่ยอดมะขามอ่อนจ้ะ ต้มไก่จ้ะ ต้มไก่แบบนี้ทุกมื้อเพราะอันนี้หลานสาวซื้อมาฝากจ้ะเพิ่นไปเที่ยวชะอำมาเนาะจ้ะ ของหวานจ้ะ กินกับ สดน้ำร้อนร้อน หอยเชอรี่จ้ะ สั่งให้หลานซื้อส่งมาจากไทย อันนี้หลานสาวซื้อมาฝากจ้ะเพิ่นไปเที่ยวชะอำมาเนาะจ้ะ ของหวานจ้ะ กินกับ สดน้ำร้อนร้อน หอยเชอรี่ว่าตานมทำหม้อใหญ่ <laughs> เราทำหม้อใหญ่เลยจ้ะเพราะว่ากับมาอุ่นเนาะจ้ะแบ่งออกมาแล้วก็มาอีก ข้าวสวยจ้ะ กินข้าวอีกแล้วจ้ะเพื่อนเพื่อน วันนี้ยายอ๋อยจะมีเมนูมานำเสนอ แกง สดน้ำร้อนร้อน หอยเชอรี่ ก่อนเขาจะเฮ็ดอีหยังเขาก็ต้องรับประทานอาหารก่อนนะจ๊ะ <laughs> ตานมหัวเราะ <laughs> มันนี่ใส่พริกแกงหน่อยติตานมนี่จ้ะ แล้วก็ กินแล้วเราบ่รอแล้วจ้ะเราบอกว่า จะรีวิวก็รีวิวไป จ้ะ เราก็จะกินแล้วแล้ว แบบ กองทัพต้องเดินด้วยท้องจ้ะ แล้วก็ ต้มไก่หม้อเก่าจ้าใส่ยอดมะขามอ่อนจ้ะ ต้มไก่จ้ะ ต้มไก่แบบนี้ทุกมื้อเพราะตานมปอกครัวยายออกคือเก่าละจ้า ตานมเป็นคนทำค่ะเมนูวันนี้ นี่แค่นี้เลยจ้ายายออกรับประทานอาหารก่อนจ้ะบ๊ายบายเจอกันยายออกมักมวนไม่คิดนะ ต้มไก่ แล้วก็ กินแล้วเราบ่รอแล้วจ้ะเราบอกว่า จะรีวิวก็รีวิวไป จ้ะ เราก็จะกินแล้วแล้ว กินข้าวอีกแล้วจ้ะเพื่อนเพื่อน วันนี้ยายอ๋อยจะมีเมนูมานำเสนอ แกง สดน้ำร้อนร้อน หอยเชอรี่ตานมปอกครัวยายออกคือเก่าละจ้า ตานมเป็นคนทำค่ะเมนูวันนี้ ตานมปอกครัวยายออกคือเก่าละจ้า ตานมเป็นคนทำค่ะเมนูวันนี้ กินข้าวอีกแล้วจ้ะเพื่อนเพื่อน วันนี้ยายอ๋อยจะมีเมนูมานำเสนอ แกงอุ่นแล้วก็มี ขนมหม้อข้าวหม้อแกงจ้า ตานมพ่อครัวยายออคือเก่าละจ้า ตานมเป็นคนทำค่ะ เมนูวันนี้ นี่แค่นี้แหละจ้า ยายออรับประทานอาหารก่อนจ้า บ๊ายบาย เจอกันยายออมักม่วนใหม่คลิปหน้า แล้วก็ กินแล้ว เราบ่รอแล้วจ้ะ เราบอกว่า จะรีวิวก็รีวิวไป จ้ะ เราก็จะกินแล้ว แล้ว ซดน้ำร้อนๆ หอยเชอรี่ แบบ กองทัพต้องเดินด้วยท้องจ้ะ จ้า คนนะจ้ะ <laughs> ตานมหัวเราะ <laughs> มื้อนี้ใส่พริกแกงหน่อยติตานมนี่จ้ะ แล้วก็ กินแล้ว เราบ่รอแล้วจ้ะ เราบอกว่า จะรีวิวก็รีวิวไป จ้ะ เราก็จะกินแล้ว แล้ว ซดน้ำร้อนๆ หอยเชอรี่ ว่าตานมทำหม้อใหญ่ <laughs> เราทำหม้อใหญ่เลยจ้ะ เพราะว่าก็มาอุ่นเนาะจ้ะ แบ่งออกมาแล้วก็มา อันนี้หลานสาวซื้อมาฝากจ้ะ เพิ่นไปเที่ยวชะอำมาเนาะจ้ะ ของหวานจ้ะ กินกันจ้า แบบ กองทัพต้องเดินด้วยท้องจ้ะ บ่เผ็ดปานใดเลยบัดนี้ เผ็ดกำลังพอดี เพราะว่าสุดเที่ยวเฮ็ดเสิร์ฟเที่ยวที่แล้วเราเฮ็ดเผ็ด พริกแกงไตเอามาแต่ไตอุ่นแล้วก็มี ขนมหม้อข้าวหม้อแกงจ้า กินข้าวอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ยายอ๋อยจะมีเมนูมานำเสนอ แกง ต้มไก่ กินข้าวอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ยายอ๋อยจะมีเมนูมานำเสนอ แกงอุ่นแล้วก็มี ขนมหม้อข้าวหม้อแกงจ้า แล้วก็ ต้มไก่หม้อเก่าจ้า ใส่ยอดมะขามอ่อนจ้า ต้มไก่จ้า ต้มไก่เนี่ยมีทุกมื้อ เพราะคั่วหอยเชอรี่จ้า ใส่พริกแกงใต้นะจ้า คั่วใส่พริกแกงใต้จ้า นี่แค่นี้แหละจ้า ยายอ๋อรับประทานอาหารก่อนจ้า บ๊ายบาย เจอกันยายอ๋อมักม่วนใหม่คลิปหน้า อุ่นแล้วก็มี ขนมหม้อข้าวหม้อแกงจ้า ต้มไก่ นี่แค่นี้แหละจ้ายายอ๋อรับประทานอาหารก่อนจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันยายอ๋อมักม่วนใหม่คลิปหน้า แกงคั่วหอยโข่ง หอยเชอรี่เนาะจ้ะ วันนี้มีอาหารสองอย่างจ้ะ อาหารของยายอ๋อมีสองอย่าง ซดน้ำร้อนๆ หอยเชอรี่ แค่นี้แหละจ้ายายอ๋อรับประทานอาหารก่อนจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันยายอ๋อมักม่วนใหม่คลิปหน้า บ่เผ็ดปานใดเลยว่าซั่น เผ็ดกำลังพอดี เพราะว่าสุดเที่ยวเฮ็ดเสิร์ฟเที่ยวที่แล้วลาวเฮ็ดเผ็ด พริกแกงใต้เอามาแต่ใต้ แบบกองทัพต้องเดินด้วยท้องจ้ะ แบบกองทัพต้องเดินด้วยท้องจ้ะ บ่เผ็ดปานใดเลยว่าซั่น เผ็ดกำลังพอดี เพราะว่าสุดเที่ยวเฮ็ดเสิร์ฟเที่ยวที่แล้วลาวเฮ็ดเผ็ด พริกแกงใต้เอามาแต่ใต้ที่